สำบายดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านพี่น้อง พ้อกันยามแลงพี่น้อง สิเก็บผัก เก็บยอดหมากบวบเนาะ จากสวนเฮาพี่น้อง เก็บไว้แม่ดีแท็ก แกงใส่กับจิหล่อเนาะ แม่นมันงาม เอายอดอ่อนๆ มัน จิหล่อเฮาใส่กับลูกสาวเรียบร้อยแล้ว แม่เพิ่นมาเพิ่นแกง แซ่บเฮาแกงจิหล่อ บ่ทันเป็นหมากซ้ำ มันก็เป็นดอกอยู่ข้างห้องน้ำนะ มันลามลงมาลุ่มแล้วนะพี่น้อง งัวบ่กัด อันนี้นะ แกงใส่ข้าวเบือเนาะ อีลอยจ่งอยู่ข้าวเบือนะลอย ฮะ ข้าวเบือคือข้าวหม่าแหละพี่น้อง ข้าวสารหม่า แกงจิหล่อใส่ยอดหมากบวบเนาะ ใส่อันข้าวเบือเด้อพี่น้อง แกงจิหล่อนะ ข้าวเบือและมะขาม
หัวสิงไค
หัวสิงไค
ยอดหมากบวบก็หลายเด้อพี่น้อง
แล้วก็ใส่อันผักอีตู่
หัวสิงไคก็
ลงไป พ่อไก่น้อยมาใส่เบ็ด ผักบ่ได้ปานใดดอกมื้อนี้ข้อยว่า เพราะว่าเมื่อคืนนี่ข้อยไปเยื้องน่ะบ่เห็น
กบน่ะมันอยู่ไฮ่นา
จักแล้ว มันบ่ได้ มานไผมานมันเนาะ
มันบ่แม่นมานเฮ้ย ใส่เบ็ดนะมันได้กว่าอันนั้นยังวะ ได้กว่าเยื้อง เอามันคือจาง เบิ่งนะอย่าเป็นนัวนัวลงมันเป็นอะไรแท้ นัวนัวได้ไง นัวตำบักหุ่ง
สูตรแม่ดีแท็กเด้อพี่น้อง
<coughs> สบายดีเด้อพี่น้อง
ใส่อันนั้นแหละคือเฮาว่าออกแล้ว ตามนั้น
บ่ได้เฮ็ดสมนะ
แต่อยาก เฮ็ดเผ็ดอยากเฮ็ด เค็มเฮ็ดจางก็อยู่ในแป้งนัวกับบักพริกนั่นแหละ แต่ว่าสูตรน่ะง่ายๆ
ตำหมากข้าวเบื่อ
มากระเบือคือว่า
ตำใส่บักพริกดิบพริกหาวก็แล้วแต่ แต่ว่าบ่ได้ใส่ยานางเด้
ผู้บ่มักก็บ่มักว่าแล้ว
แต่ ตะกี้เฮากินน้ำไม่สมได้นะแกงใส่น้ำไม่สมนะแซ่บ
รอชมตอนกินพี่น้อง ชิมอีกล่ะ มามาพี่น้อง
เว้ย
มื้อเช้านี่กินสองเผาพอลูกสาวกินอยู่หน้าเจ๊ดำ
ไปมีปลาลุง
รถไฟมา
บ่แม่น จักแม่นสิซี่หยัง
ใส่เพื่อลม โอ้ยมาสั่นคนใส่นี่ แล้วคนมาปิวมาหูดังกูเหรอ
มามาสิป้อน มามาพี่น้อง กินเช้ากินแลง
เจาะไปยังแรง กินเจาะไปยังเที่ยงกินเที่ยงไปยังแรง
ก็กินตั้ง9 โมงหรือ10 โมง รอบเที่ยงแล้วบ่กิน รอบแลงก็กินประมาณ3-4 โมง อดได้
ที่จริงเฮานะอดได้นะ
คือสิบ่ทุกข์กันแบบ
เออนั่นนะเฮาอดได้นะคันว่า12โมง มาฮอดบ่ายโมงบ่ายสองเฮาบ่อยากละมันเลย อันนั้นเฮามาเลย เฮากินบ่ายโมงเหมือนบ่บ่ายสองบ่ เฮากินข้าวนะ
อันนี้มันไปแวแมนบ่
มาก็ไปแบบฮะ เห็นรถอยู่ ทำ ทำไมมันไม่เห็นขึ้นแบบแรง ขันโฆษณาคลิป แบตก็จะเบิดพอแบตได้หนึ่ง
แกงจิหล่อ
ตัวไหนลังมาเนี่ย
บ่ไก่บ่
สุดฮ้อน
กินข้าวกันยังวะ
มาเด้อ
แกงจิหล่อ
ร้อย ขอน้ำจิ้มแน่
มึงจิ้มยัง
น้ำจิ้มกินมื้อนั้นเด้
มันย่อย
สีดำหรือสีแดง
เอาสีเหลืองก็ได้ กูจะมาทอดไข่ร้อย นากูมาซื้อไข่
ทอดไข่
ซื้อจิหล่อน้ำพัวอีหลับพัวอีหลับมาส่ง
180นะ แจดไปหาอีสมมันบ่อ่าน
กูแกงจะบอกแขกกินท่านกูนะกูกับขัวแหละ
เสียงก่อนนะ
สีเหลือง
เดี๋ยววะ
ที่ชมนั่น
ก็เห็นแต่ฟ้าสีแดง
สั่งห้อยเอออันนั้นแล้ว สั่งห้อย
มันสมตัวน่ะ
ตัวนี้สมบ่
เออกับมันสมนะกินกับหอย
เอามาเบิดนี่นะ
มันหวานมันก็บอกเอามาโลดมันหวานมันก็บอกเข้ากันแหละ
เออเอาเมื่อเบิดรถ
บ่ทอนตามที่
ตัวนี้นะเศร้าหาบาท มันบ่แซ่บ เขาก็เลยราคาอันนั้น
บ่ไก่คือบ่มานำวะ
กูขี่รถออกจากเฮือนมันว่าบ๊ายบายมันว่า พลาดหัววัดพื้นคนเดียวมันว่า
เจ้าหูเมื่ออยู่เฮ้ย
อ้าว อ้าวขนาดไปพลาดหัวผาดพื้นเลยนะ
คือบ่ตั้งให้ป้าแต่ว่าเออ ผมไม่ได้เมื่อ
หัวกะอันนั้นว่าเครื่องเฮิงหนึ่งได้
เอาไปกินแล้ว
ตัวตักเธอเดียวพี่น้อง
พี่หล่อลอยโต
จริงๆเขาก็เฮ็ดทางทางบ่ถ่วงถ่วงมันดีนะมันสิหาย
มันเริ่มลงมาอีกแล้วเนาะ มึงเมื่อสมกับมึงเมื่อ
คันบ่มาส่งมันนอนบ่เมื่อใด
อืม
มันก็บ่ได้ว่ามีแต่ถ้ามันก็ว่าอยากเมื่อ ทางมันก็บ่ได้แบบว่า อันนั้น ซื้อเท่าไหร่อันนี้ ไว้เดียวมาว่ะ
อืม ยอดมาบวบจากสวนนั่นเลย
มันบ่ได้อยู่ในสวนจ้ะมันอยู่ในขางเฮือน
ครับพี่น้อง อืม วนแห้งนี่เนาะ เมื่อคืนนี่เนาะ ลงไปมันจนบ่มีกบมองกันอยู่นะลอย
มีแต่น้ำ
น้ำลาย
แล้วออกมาเหี่ยวซะจน
อืม
มันเหี่ยวตอนใด มันแม่เอาขาลง
จักตอนได้แล้วเราก็มาเบอร์เบิ่งโมงเบิ่ง
เสียงไง
หางเฮาลุกมานะไพ่โซลาร์เซลล์น่ะดับแล้ว
ไฟตัวนั้นเราตั้งว่ามันอันนั้นห้องมันอยู่ในห่มเด้
อืมเฮาลุกมานะไพ่โซลาร์เซลล์น่ะดับแล้ว
แม่กำลังกินข้าวลูกแกงจิหล่อ ซื้อจิหล่อเขาลอย ลอยโต๊ะ80 บาท
มาเด้อพี่นาง
เขาขายถึงอีกคิวเนี่ย
อันนี้มันแก่ๆเอามาเนี่ย ไม่ได้
สี่แล้วก็
มันเขาบอกหมักย้อยๆนะ เขาหมักเป็นแบบนี้
ก็จะเก็บหมากมาให้เจ้าเนาะ หมากผม หมาก
เบื่อ น้ำเย็นนะออกมาแล้ว
เอากินต่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ขันโฆษณา
มันก็กินลายเนาะมันก็
เฮ้ยว่ามันม่านบอล
กินแข่งกับคนนี่ละ มันสดบ่ได้ก็ยุบแบบนี้รสสดพี่น้องเอ้ย ยุบเข้าปากโลกบ่ดีบ่
เราไม่ใช่ของคุณอาจารย์ เราใส่ของเรา ใส่เราผู้อ่านก็เถอะ
มันบ่ใส่ไปนาลุงบุญเนาะเฮ้ย
เราถือกูโตแล้ว
พอที่ได้เหรอ หนักมาหึงเหรอ
ที่เฮาก็ เลาะใส่ ที่ว่ามันเนาะ กูมือ3 โมงมัน คุดที่กระเดือนไว้แล้ว แต่ถ้ามาอยู่ใหม่เด็กน้อยเขาติดเด้อ
อืม
ไปเอา7-8 คน4-5 คน ยามช่องรอบ ยามแล้วก็ไปอยู่ในเที่ยงหน้าคน
อืม ดวงไม่ดี
อืม
เป็นที่ไหนบ่เฮ้ย
ตรงนี้แหละ
เบิ่งแล้ว
มึงเถอะขาวมึงจะเท่เยอะวะ แล้วนั่นมึงจะเท่ลงหาไก่
มันทำปฏิเทศประตูประตวนประเทศ
แค่เอาฮักย้อนไปได้จนโกนเถอะ
มันไม่เทศจะเถื่อ
มากินข้าวกับเศษอาหารเขาไปค่ะ จนแบบกินข้าวเช็ดแขวเป็นตัวได้มือ มันออกเพียงบางใหญ่ หินน่ะ มันธรรมดา
ข้างที่มันหินเนาะแถวที่อ๋อ
แขวแล้วออก แต่ว่าบางทีในความแข็งของมันน่ะบ่ธรรมดา แทนหน่วยน้อยๆสันติตาเนี่ย
เอาที่ว่าหิน ลองมือได้ไก่ทองลงมา
นี่มาไม่เหลืออะไรค่ะ
อืม
โดดขึ้นโดดลงหันละ
ยังลุก เขาก็ นั่นไปเฮ้ย เฮ้ยกันงอนคนอื่นแล้ว สั่นยังไงสงสัยหายเฮ้ยก็ไปจัง หักบริยินเสียง
มือคันถ่วงแม่มันหาสิหาย
ขอกันแนมไป เห็นยังไงใจอีแล้ว แต่มันช่วงมาหาย
คือเขาก็เห็นเขาเห็นก่อนใจเขาบ่ถ่วงเขาก็นั่งเฉย
เห็นเอง
ยังหัวดังเกิกนะบ่
โอ๊ย
ปุ๊บ
อืม
มันเกิด
คือแบบเชียงว่าขึ้นท้องเถื่อ เชียงว่าขึ้นท้องเถื่อ อืมเอะทำว่าลูกขึ้นมาทำไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรล้มคนเดียว
ไม่เป็นไรล้มคนเดียว มาก็ไปเล่นต่อ
เด็กน้อยเขาก็ฮัดว่ามันเป็นแต่ สร้างก็ยัง มันบ่รู้บักเจอ
อะไรผู้ไทย
อืม ลูกเขาก็แล้ว พ่อแม่ผู้ไทยลูกกับผู้ไทย อืม
อีเคียวค่ะ
เชื่อแม่เว้าลาวมันยังบ่เว้าลาวนะแม่มัน พอน้ำพอเฉย
คือหาว่าเพราะกระเทือนผู้ไทย คือร้านไปลำพอนเนาะ
มันไปส่งยังจะหลอนป่าเด้อจักหน่อย นั่งจากใจเพิ่นบอก
อืม
อันห้าขัวห่อพัก จำจอง
อืม
ห่อพักขาด แม่มะกอก
มันแข็งก็ค่อยสิบ่มา กินได้อยู่มันแข็ง
อ๋อตัวจะดอกกันแหละ จะแข็งกันแหละ อยู่แข็งกันนั่นแหละ
มันบ่นุ่มมัน ข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว แซ่บ
เอาหมอไหมก็ปุ๊บ
เบิ่ง
มันตักแล้วไปส่งให้ป้าแล้วก็ขึ้นมา ปุ๊บปุ๊บหมอแล้ว มึงก็บอกว่าเอามาแลกกับหอยเด้อ
โอ้ย เจ้าก็คิดน้ำเขาเหรอ
อืม
เพราะอย่างคือแล้ว
บ่ต้องเอามาแล้ว
ไม่ต้องเอามาเขาหา
อืมบอกมา
อยากกินรส
อืม
ให้เราอยากไปกินเขา
เอาอีกแล้ว มันจะเห็นเยอะ ติดภาพอยู่ในห้องน้ำนะ เขาไปลืมไว้ในหางเขาไปเอามาเลย
อืมเอามาหมดแล้ว
เอา หมอเด้อเอาหมอมาเด้อ
ลาเลยพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมสบายดี